สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม omeharin จงเจริญรัตน์ สวัสดีครับ วันนี้นะครับโอมจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆครับ เทคนิคนี้นะครับเราเรียกว่า representational system โอ้โห ฟังดูยากจังเลยนะครับ แปลง่ายๆครับ มันเป็นเทคนิคที่เราใช้สังเกตการเรียนรู้ของสมองแต่ละคนครับ เราต้องยอมรับนะว่าในวัยเด็กเนี่ยแต่ละคนจะโตมาในลักษณะที่แตกต่างกันถูกไหมบางคนแบบว่าชอบทำกิจกรรม พ่อแม่เลี้ยงไปโดยการให้เอามือจับจับจับ เด็กบางคนอมอมอมใช่ไหมนะฮะการกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้นะครับก็จะใช้ระบบประสาทผ่านการสัมผัสและความรู้สึกซะส่วนใหญ่นะครับในขณะที่ถ้าสมมุติเด็กอีกคนนึงล่ะโตมาด้วยแพทเทิร์นของการที่แบบดูทีวีบ่อยนะครับเรียนรู้ผ่านการมองเห็นภาพนะครับใช้การเรียนรู้ผ่านระบบประสาทสายตาบ่อยๆ นะครับเส้นประสาทของสมองเด็กคนนั้นครับก็จะเรียนรู้ว่าอ่าการเชื่อมโยงการเรียนรู้ของสมองเนี่ยใช้การเรียนรู้ผ่านสายตาเยอะเป็นพิเศษครับกลุ่มที่สามครับจะเป็นกลุ่มของเอ่อเขาเรียกว่านัก ฟังนะครับเวลาพ่อแม่สอนก็ให้จ้องแล้วก็ฟังหรืออาจจะได้ฟังนิทานก่อนนอนหรืออาจจะฟังอะไรก็แล้วแต่จนสมองของเด็กคนนั้นนะครับรับรู้ว่าอ่าการฟังนี่แหละ คือคำตอบที่ดีในการเรียนรู้ของสมองนะครับเราก็จะค้นพบว่าคนกลุ่มนี้ครับชอบฟังเป็นพิเศษเวลาเรียนรู้อะไรเนี่ยฟัง podcast ฟังอะไรพวกนี้ก็จะจำได้ดีเป็นพิเศษนะครับดังนั้นในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าต้องลงมือทำเท่านั้นถึงเรียนรู้ได้และอีกคนอาจจะบอกว่าต้อง เห็นภาพ ต้องเห็นวิดีโอต้องเห็นการสาธิตถึงเข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สามเนาะในกลุ่มของการฟังแล้วกลุ่มสุดท้ายครับเราเรียกว่ากลุ่ม Audio Digital นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่ทบทวนเสียงในหัวตัวเองบ่อยๆว่าง่ายครับคนกลุ่มนี้ คิดอยู่ในหัวเยอะความคิดเขาจะวิ่งพุ่งพล่านมีตรรกะสูงนะครับ ทบทวนตัวเองแล้วทบทวนตัวเองอีกนะครับคุยไปคุยมาไม่มีใครเข้าใจเราเลยหรอนะครับแล้วเราก็วนอยู่ในหัวอยู่คนเดียวนั่นแหละครับผมคือกลุ่ม สไตล์ เอ ดี นะฮะก็จะเป็นกลุ่มคนที่ คิดเยอะนะครับทบทวนเยอะแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยเขาเรียกว่า เท่าทันนะฮะความรู้สึกตัวเองเพราะว่าคิดเร็วมากคิดเยอะเกินนะครับผมงั้นกลุ่มสุดท้ายครับจะชอบอ่านครับเพราะเรานึกภาพดูนะเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเป็นไงครับสมองของเราก็จะมีเหมือนการอ่านเสียงเป็นเสียงพากย์ในหัวของเราตามประกบไปด้วยจริงไหม นะครับผมดังนั้นสี่ประเภทที่เราพูดถึงกันมาตรงนี้นะครับ คือสี่ประเภทการเรียนรู้ของสมองของคนหนึ่งคนครับ แต่ละคนจะโตมาด้วยแพทเทิร์นที่แตกต่างกันนะครับวิธีการสื่อสารของเขาและวิธีการเรียนรู้เขาเลยแตกต่างกัน ทีนี้ครับคุณจะต้องจับประเด็นให้ได้ครับว่าคนที่คุณคุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยเป็นคนประเภทไหนสมองของเขานั้นโดน keyword เหล่าไหนกระตุ้นให้เขาเกิดการเรียนรู้ได้เร็วเป็นปกตินะครับ มาดูกันครับ กลุ่มที่ชอบมองนะครับ เขาจะชอบพูดคำว่ามอง เห็น สังเกต ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับประเด็นได้ว่าคนเหล่านี้เริ่มพูดภาษาแบบนี้นะครับ คุณเองจะรู้แล้วว่าอ่า คนสไตล์เนี้ยใช้การมองเห็นในการเรียนรู้เป็นพิเศษ งั้นผมจะย้ำอีกรอบนะครับ นี่คือประเภทแรกนะ ประเภท V นะครับ หรือ Visual คือคนที่เรียนรู้ผ่านสมองเนี่ย ด้วยการมองเห็นเป็นสัดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เราสังเกตจากการที่เขาพูด ถ้าเขาใช้คำเหล่านี้หลุดออกมาบ่อยๆ ลองสังเกตดูนะว่าคุณเห็นไหมว่าเนี่ยเราจะเริ่มจับ pattern ได้แล้วนะครับ และหลังจากคุณจับ pattern ได้ คุณต้องทำให้เขาเรียนรู้ผ่านการมองเห็นให้ได้มากที่สุด เช่น มีภาพให้เขาดู มีกราฟให้เขาดูนะครับ มีของให้เขาได้เห็นจริงๆ แล้วเราพยายามพูดให้เขาใช้จินตนาการนึกภาพตาม นะครับ ไปดูหมวดถัดไปครับ เรามาดูกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม kinesthetic หรือใช้ความสัมผัส การสัมผัส การจับ การลองนะครับในการเรียนรู้กันดู คนเหล่านี้ครับสังเกตง่ายๆ คือเขาจะอยากจับ เขาเองอยากจะลองสัมผัสมันนะครับ keyword ที่เขาพูดคือทำ จับ สัมผัส อ่า พวกคำเหล่านี้ผมรู้สึกว่าจะเป็น keyword ที่ทำให้เราเริ่มรู้แล้วว่าคนคนนั้นเป็นสาย kinesthetic ต้องลองทำจริง ต้องจับจริง ต้องสัมผัสจริง มันจะยิ่งโน้มน้าวให้เขาเกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับ product ตัวนั้นของคุณได้มากยิ่งขึ้น เป็นไงฮะ โอ้โห บางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามันมีเทคนิคแบบนี้ด้วยหรอ นะครับ และคนบางคนอิน และคนบางคนไม่อินในการจับด้วยนะครับ ดังนั้นคุณต้องสังเกตจากภาษาที่เขาใช้ หรือคำถามที่เขาถามครับ ไปดูหมวดถัดไปครับ เราเรียกว่าหมวดของการเรียนรู้ผ่านการฟังครับ คนที่มีการเรียนรู้ผ่านการฟังนะครับ ความน่าสนใจของเขาเลยคือ เขาจะถูกกระตุ้นด้วยเรื่องเล่าหรือ story ครับ สำหรับคนที่เป็นตัว A หรือ auditory เนี่ยนะครับ เขาเรียนรู้ผ่านหูครับ เวลาเขาถามอะไรเนี่ยเขาจะตั้งใจฟัง คุณจะสังเกตง่ายๆครับ เหมือนเขาจะตั้งใจฟังเป็นพิเศษนะครับ คนกลุ่ม A นะครับ สังเกตจากภาษาได้ เขาจะพูดคำว่าเล่า บอก ได้ยิน ฟัง คำเหล่านี้นะครับ จะเป็นคำที่สะท้อนการเรียนรู้ในแบบหู และนี่เป็นความสามารถของคนที่เก่งเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาทนะครับ จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ครับ อ่า ดังนั้นอย่าลืมนะครับ เมื่อคุณเจอคนที่พูด keyword เหล่านี้หลุดมาบ่อยๆ คุณต้องปรับสิ่งที่คุณเล่ากลายเป็นสไตล์ storytelling หรือเล่าให้เขาฟัง แล้วเขาจะอินมากๆครับ สร้างประสบการณ์ทางการเรียนรู้การได้ยินเสียงหรือหูนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นเป็นพิเศษครับ และอันสุดท้ายครับ นั่นคือ เอ ดี หรือ Audio Digital นะครับ ซึ่งแบบ เอ ดี แบบสุดท้ายเนี่ย หมวดนี้นะครับ ก็จะเป็นหมวดของการเรียนรู้ผ่านการคิด หรือว่าง่ายๆครับ มันคือเสียง ในหัวของคุณ อ่ะ คุณลองทำตามผมนะ เอ๊ะ เมื่อคืนเราทานอะไรนะ ตอนเย็น ตอนกลางคืน แล้วคุณได้ยินเสียงในหัวของคุณตอบไหม เอ๊ะเมื่อคืนไม่ได้กินดึกนะ เอ๊ะเมื่อคืนกินมื้อกินอันนี้ไปนะ กินอันนั้นไปนะ นั่นแหละครับคือ เอ ดี คือเสียงที่มันวนอยู่ในหัว นะครับ ในกระบวนการของ เอ็น แอล พี นะครับ สิ่งนี้มันคือเหมือนคนคิดอยู่นั่นเอง งั้นคนสไตล์นี้ครับ เขาจะชอบคิดทุกอย่างเป็น logic เป็นขั้นเป็นตอน เป็นกระบวนการนะครับ เราสังเกตง่ายๆ คนเหล่านี้เวลาพูดเขาจะถามว่า เออ ไหนพี่ไม่เห็นเข้าใจเลย ช่วยอธิบายให้ให้เข้าใจหน่อย เอ๊ะ อันนี้มันคิดยังไงเนี่ย ขอคิดดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ทุกท่านที่โอมกำลังสาธิตให้ดูว่านี่คือคำพูดของสไตล์ เอ ดี ตรรกะจ๋าๆ ดังนั้นนะครับ เวลาเขาคิดเยอะๆ เขาใช้ภาษาแบบนี้ขั้นตอน กระบวนการความคิด นี่เลยครับทุกท่าน นี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัว นั่นคือคุณจะต้องฝึกครับ ฝึกอะไรเอ่ย ฝึกที่จะปรับภาษาให้กับเข้ากับคนคนนี้ครับ ด้วยการ เปลี่ยนคำพูด ให้มีขั้นมีตอนหรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เยอะขึ้น เวลาเราคุยกับคนกลุ่มนี้นะครับ คุณต้องถามบ่อยๆว่าคุณคิดว่ายังไงบ้าง เออ สิ่งที่ผมกำลังเล่าให้พี่ฟังมันเป็นเหตุเป็นผลไหมครับ เออ พี่เข้าใจไหมครับ เห็นไหมครับทุกท่านครับ นี่เป็นตัวอย่างนะที่โอมเองกำลังสาธิตให้คุณดูว่าเฮ้ย มันมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ทีนี้ครับผมต้องทิ้งท้ายไว้ว่ามันต้องเริ่มจากสิ่งแรกก่อนเนาะ คือคุณเข้าใจก่อน V A K A D สิ่งนี้นะครับเราเรียกว่า เอ็น แอล พี ใครเองถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมติดต่อหลังไมค์มาทาง ไลน์ at LifeEnricher ได้นะครับ ก็โอมเองมีสถาบันที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาทนะครับ ที่ถ้าคุณเรียนจบคุณก็สามารถได้ใบ cert ของประเทศอเมริกาได้เลยนะครับ เป็น Certified Board ของ American Board of เอ็น แอล พี นะครับ ดังนั้นโอ้โหเทคนิคเหล่านี้ผมบอกเลยว่า Advanced มากนะครับสำหรับผู้บริหารผู้จัดการ เซลล์และคนที่ต้องการโน้มน้าวคนเก่งๆ นั่นแปลว่าอะไรครับ คุณไม่ได้ใช้ทักษะนี้แค่การขายอย่างเดียวครับ คุณจะ Presentation หน้าห้อง คุณสามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ นึกภาพคุณยืนอยู่บนเวทีคนเป็นร้อยเป็นพันสิ แล้วคุณบอกว่าทุกท่านครับลองดูภาพนี้หน่อย แล้วเราก็มีสไลด์ ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้คุณฟังครับ อ่า โดนอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว เป็นไงครับ ฟังเรื่องนี้จบคุณคิดตามผมได้ไหมครับ เอาล่ะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับประสบการณ์ตรงนี้ ให้คุณ high five กับเพื่อนข้างๆหน่อย เอามือตบกันแปะ อ่า แชร์ประสบการณ์หน่อยคุณรู้สึกยังไงบ้าง เห็นไหมครับว่า keyword เหล่านี้ที่เทรนเนอร์หนึ่งคนเอาไปใช้บนเวที สามารถกระตุ้นการเรียนรู้ของระบบประสาทของสมองของคนได้ทั้ง สี่ แบบเลย representational system นี่คือความมืออาชีพของการที่เอาไปปรับใช้ครับ ไม่พอครับ การ present ตรงนี้นอกจากพูดบนเวที คุณ present งานให้หัวหน้างาน คุณ present งานให้กับลูกค้าคุณหลายๆคน หรือแม้แต่เวลาคุณไป pitch องค์กรใหญ่ๆ แล้วคุณรู้ว่าใครเป็นนายใหญ่สุดในโต๊ะนั้น คุณต้องสังเกตภาษากายเขา และสังเกตวิธีการอธิบายของคุณให้สอดคล้องกับระบบประสาทการเรียนรู้ของเขาครับ เอาล่ะ ใช้กับคนใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ ลองดูคนในครอบครัวคนในบ้านคนรักนะครับ ลูกของคุณ คุณลองดูครับว่า rep system หรือระบบการเรียนรู้ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าเขาชอบทำสอนด้วยการพาทำ ถ้าเขาชอบฟังเล่าเป็น case study ให้เขาฟัง ถ้าเขาชอบเห็นต้องเอาภาพเอาตัวอย่างเอาวิดีโอให้เขาดู และถ้าเขาชอบคิดลองให้เขาอ่านหนังสือเพิ่มเติม หรือตั้งคำถามให้เขาทบทวนด้วยตัวเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เทคนิคนี้ไม่ธรรมดานะ ผมบอกเลยว่าใครตั้งใจฝึก ตั้งใจฟังและตั้งใจสังเกต คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาย การโน้มน้าว การทำ Presentation การ pitch ไอเดีย การเจรจาต่อรองกับคนใกล้ตัวของคุณ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ at life enricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ